เฉลยบริษัทสนุกจริงนะครับ ข้อนี้เขา ลงบันทึกบัญชีสินค้าแบบ periodic นะครับ แล้วก็คำนวณราคาสินค้าคงเหลือตามวิธีราคาทุนก็คือ วิธีถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักนะครับ เราก็มาคำนวณ สินค้าคงเหลือปลายงวดตามวิธีราคาทุนก่อนนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ผมก็จะแสดงการคำนวณว่า ในงวดตอนสิ้นเดือนธันวาคมของปี X1 นั้น บริษัทนี้มีสินค้าคงเหลือเหลืออยู่จำนวนกี่หน่วยนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ผมก็จะตั้งตั้งแต่ยอดยกมาเลยนะครับ ยอดยกมานั้นก็เป็นยอดคงเหลือจากงวดก่อนนะครับ มียอดยกมาเท่ากับ 1,000 วันที่ 2 ไปซื้อมาเพิ่ม 3,000 วันที่ 5 ไปซื้อมาเพิ่ม 2,000 วันที่ 9 ขายออกไป 5,000 ตอนที่ขายเนี่ยมันทำให้ยอดสินค้าลดลงนะครับ ผมจะใส่เครื่องหมายวงเล็บ เป็นการให้เครื่องหมายตรงข้ามไปนะครับทำให้ยอดสินค้าลดนะครับ วันที่ 18 ซื้อมา 4,000 วันที่ 23 ขายออกไป 500 ขายใส่วงเล็บ วันที่ 27 ขายไป 2,700 มีแค่นี้นะครับที่ข้อมูลเขาให้มา แต่ว่าก็มีข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับ โดยข้อมูลเพิ่มเติมนั้นก็คือข้อมูลที่ไม่ได้โชว์อยู่ในข้อมูลพวกนี้นะครับ เราจะต้องอ่านเสร็จแล้วก็เอาเข้าไปลงนะครับ ให้มันมีการเปลี่ยนแปลงให้ถูกต้องนะครับ วันที่ 10 นะครับ บริษัทสนุกจริงนั้นได้ไปซื้อสินค้าจาก เชียงใหม่นะครับ เป็นเงินเชื่อ 10,000 บาทนะครับ เงื่อนไขการส่งมอบก็คือส่งมอบต้นทางนะครับ FOB Shipping Point หมายความว่าเราไปซื้อดังนั้นกรรมสิทธิ์ในตัวสินค้านั้นเป็นของเราแล้วนะครับ ตั้งแต่เราไปเอาสินค้านั้นมาแล้ว ดังนั้น เราได้สินค้านั้นมาเมื่อวันที่ 10 ธันวาคมเป็นของเรา ก็ต้องโชว์เป็นมูลค่าของสินค้าที่เรามีอยู่ด้วยในเดือนธันวาคมนะครับ ซึ่งข้อมูล 10,000 หน่วยนั้นไม่ได้โชว์อยู่ในนี้ เราจำเป็นจะต้องเอามาใส่เพื่อให้มันข้อมูลครบถ้วนนะครับ วันที่ 10 ได้ไปซื้อมานะครับ 10,000 ซื้อมา ต่อไปวันที่ 30 นะครับ ตอนสิ้นเดือนนะครับ ผู้ที่เราเคย ฝากขายสินค้าเนี่ย คือเราเอาสินค้าไปฝากขาย แล้วเขาแจ้งมาว่าเขาขายสินค้าให้กับเราได้ 500 หน่วยนะครับ คือข้อมูลตรงนี้เนี่ยเรายังไม่ทราบเลยว่าเราขายสินค้าได้ แต่ว่าไอ้ข้อมูลตรงนี้มันเป็นข้อมูลที่เราคิดว่าเราจะมีสินค้าเหลืออยู่เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ของที่เราเอาไปฝากเขาขายเนี่ยก็จะโชว์อยู่ในนี้ด้วย เพราะถือเป็นของเรานะครับ แต่ตอนนี้เขามาแจ้งตอนสิ้นเดือนว่าของที่เราฝากขายเนี่ย500 หน่วยเขาขายได้แล้ว เมื่อ 500 หน่วยขายได้แล้ว ก็ไม่ควรเป็นสินค้าคงเหลือตอนสิ้นปีใช่ไหมครับ เพราะว่าไอ้500 นั้นถูกขายโดยผู้ที่รับฝากขาย ดังนั้นเราควรจะต้องเอา 500 หน่วยนั้นออกจากข้อมูลคงเหลือที่เราจะมีอยู่ เพราะว่าเราขายได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นวันที่ 30 เนี่ยเราจึงลดออกด้วยยอด 500 หน่วย ตามที่ผู้รับฝากขายนั้นเขาแจ้งมานะครับแล้วเราก็เอาตัวเลขบวกหักบวกหักตามเครื่องหมายเนี่ยนะครับ บวก 1,000 บวก 3,000 บวก 2,000 ลบ 5,000 บวก 10,000 บวก 4,000 ลบ 500 ลบ 2,700 แล้วก็ลบ 500 นะครับ เราก็จะมีสินค้าคงเหลือเหลืออยู่เท่ากับ 11,300 ครับ อันนี้ก็คือมูลค่าของสินค้า คงเหลือ เนี่ยนะครับเป็นการคิดแบบง่ายๆนะครับเหลือเท่ากับ 11,300 นะครับ ต่อไปนะครับเมื่อเราทราบแล้วว่าจำนวนหน่วยของสินค้าคงเหลือเหลืออยู่เท่านี้นะครับเพื่อเราจะได้เอาไปคำนวณต้นทุนต่อหน่วยต่อ ต่อไป เราก็มาคำนวณต้นทุนสินค้าที่มีทั้งสิ้นนะครับว่าในงวดนี้เรามีต้นทุนที่เราได้สินค้ามาเป็นของเรานั้นจำนวนกี่บาทนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นจำนวนหน่วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะมาคำนวณเป็น ตัวเงินที่เป็นบาทบ้างนะครับว่าเรามีต้นทุนเท่ากับเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับดูเฉพาะ ที่เราได้มาเท่านั้นนะครับไม่ดูขายดูเฉพาะที่เราได้มา ได้มาตอนแรกเลยเนี่ยก็คือยอดยกมา 1,000 หน่วยนะครับ ต้นทุนของยอดยกมาก็คือ400 บาทต่อหน่วย ต่อไปนะครับดูเฉพาะที่เราได้มาก็ 3,000 นะครับ คูณ ต้นทุนก็คือ500 2,000 คูณต้นทุนก็คือ450 4,000 คูณต้นทุนก็คือ600และ 10,000 คูณต้นทุนก็คือ300เนี่ยนะครับเราต้องการทราบเฉพาะตัวเงินที่เราได้สินค้านั้นมานะครับ ตัวนี้ก็คือ 400,000 ต่อไปนะครับ 1,500,000 900,000 2,400,000 และ3 ล้าน นี่คือต้นทุนสินค้าที่มีทั้งสิ้นนะครับเอามารวมกันนะครับก็คือยอด 8,200,000 นี่คือข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่เราควรจะต้องทราบ ก่อนทำทุกอย่างนะครับข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ต่อไปเราก็จะมาคำนวณต้นทุนต่อหน่วยแล้ว นะครับต้นทุนต่อหน่วยก็คือเอาตัวเงิน ก็คือต้นทุนทั้งสิ้นนะครับหารด้วยจำนวนหน่วยนะครับ ต้นทุนทั้งสิ้น ก็คือ8,200,000ต้นทุนสินค้าที่มีทั้งสิ้น 8,200,000 หารด้วยจำนวนหน่วย จำนวนหน่วยเท่าไหร่ครับเราก็ไปดูว่าเรามีอยู่กี่หน่วยนะครับตัวเงินเท่านี้มันมาจากจำนวนหน่วยเท่านี้ใช่ไหมครับ 1,000 3,000 2,000 4,000 10,000 รวมทั้งหมดก็คือ 20,000 เอา8,200,000 หาร 20,000 นะครับ จะได้กับ 410 บาทต่อหน่วย นี่คือต้นทุนต่อหน่วยนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเรามีต้นทุนของสินค้าเนี่ย 410 บาทต่อหน่วยนะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลตรงนี้แล้ว ต่อไปเราก็ มาคำนวณ สินค้าคงเหลือที่เป็นตัวเงิน แล้วก็ต้นทุนขายกันนะครับคำสั่งนั้นเขาต้องการทราบ สินค้าคงเหลือแล้วก็ต้นทุนขายนะครับ คราวนี้ผมจะหาสินค้าคงเหลือก่อนเลยนะครับ สินค้าคงเหลือ ปลายงวดอยากจะรู้ว่าปลายงวดของเดือนธันวาคมนั้นมีมูลค่าของสินค้าคงเหลือเท่ากับเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องตอบนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราทำเพื่อได้ข้อมูลเท่านั้นเองนะครับแล้วเราก็เอามันมาเพื่อตอบคำถามนะครับสินค้าคงเหลือปลายงวด เหลืออยู่กี่บาทนะครับ เราก็ดูสิครับ มันเหลืออยู่ 11,300 11,300 นั้นเป็นมูลค่าที่เหลืออยู่นะครับเราอยากจะรู้ว่า จำนวนหน่วยที่เหลืออยู่นั้นเป็นเงินกี่บาทเราก็ไปคูณด้วยต้นทุนต่อหน่วยนะครับ410เราก็จะทราบแล้วว่ามูลค่าสินค้าคงเหลือนั้น ก็จะเหลือเท่ากับ 4,633,000 นะครับ นี่คือคำตอบเลยนะครับ มูลค่าสินค้าคงเหลือปลายงวดเหลืออยู่เท่าไหร่ คำถามอีกตัวหนึ่งก็คือ จะมีต้นทุน ขายเท่ากับเท่าไหร่นะครับวิธีการหาต้นทุนขายก็คือ เราก็จะนำต้นทุน ที่มีทั้งสิ้น ต้นทุนที่มีทั้งสิ้นก็คือตัวเลข8,200,000นั่นเอง คือต้นทุนสินค้าที่มีทั้งสิ้นตั้ง แล้วก็หักกับ สินค้า ปลายงวด ซึ่งเราคำนวณไว้แล้วว่าสินค้าปลายงวดเหลือเท่ากับเท่านี้ใช่ไหมครับ ทำอย่างนี้เลยนะครับ เอามันมาหักบวกลบกันเลยจะได้ไม่มีความเหลื่อมล้ำทางด้านจุดทศนิยม เอามันมาลบกันก็จะเหลือเท่ากับ 3,567,000 ตัวเลขนี้ก็คือตัวเลขของ ต้นทุน ขาย สรุปนะครับนี่คือคำตอบ ของสินค้าคงเหลือปลายงวดและคำตอบของ ต้นทุนขายนะครับตามวิธีถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักนะครับ ได้คำตอบแล้วนะครับ ต่อไปคำสั่งนั้นยังให้ทำเพิ่มเติมอีกนะครับก็คือ ให้บันทึกบัญชีด้วยนะครับดังนั้นในขั้นตอนต่อไปเราจะมา บันทึกบัญชีกัน การบันทึกบัญชีนั้นเราก็ต้องไปดูที่โจทย์นะครับ บันทึกบัญชีก็คือวันที่ 10 ธันวาคมนั่นเองนะครับที่ข้อมูลเพิ่มเติม เพราะว่าเรายังไม่ได้ลงบันทึกบัญชีนะครับมันเป็นข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ยังไม่ได้ลงบันทึกบัญชีเราจึงจะต้องมาลงบันทึกบัญชีกันนะครับ วันที่ 10 นั้นไปซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อนะครับก็ลงบัญชีแบบง่ายๆเลยลงบันทึกบัญชีแบบ periodic ก็ต้องเดบิตด้วยซื้อนะครับ ซื้อสินค้าและเครดิตด้วยเจ้าหนี้ ด้วยยอด 10,000 หน่วยนะครับหน่วยละ300 บาทเอา 10,000 คูณ 300 นะครับ เป็นตัวเงินนะครับเท่ากับ3 ล้านบาท นี่คือการลงรายการในวันที่ 10 ที่เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับต่อไปก็จะมาลง รายการของวันที่ 30 บ้าง รายการของวันที่ 30 นั้นก็คือได้รับแจ้งว่าของที่ฝากขายนั้นขายได้ 500 หน่วยนะครับหน่วยละ 900 บาท จะลงบัญชีอย่างไรนะครับ วันที่ 30 กรณีการลงบัญชีตรงนี้นะครับแน่นอนว่าขายได้ก็ต้องเครดิตด้วยขาย เป็นเรื่องปกติเลยนะครับขายได้เท่ากับเท่าไหร่ก็คือการนำ500 คูณ 900 นะครับเป็นตัวเงินออกมาก็คือ 450,000 บาท คราวนี้จะเดบิตอะไร ในทางบัญชีเนี่ยถ้าเกิดเราเรียนบัญชี ชั้นสูงหนึ่งเนี่ยครับซึ่งจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการฝากขายการรับฝากขายเนี่ยนะครับเราก็ จะทราบถึงทฤษฎีตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดยังไม่ทราบตรงนี้ผมก็พูดโดยคร่าวๆก่อนก็ได้ว่าเวลาที่เราขายของได้เนี่ย แล้วขายยังไม่ได้รับเงินเนี่ยครับซึ่งการฝากขายตรงนี้ยังไม่ได้รับเงินนะครับแค่เพียงว่าคนที่รับฝากขายบอกว่า ขายได้ดังนั้น ถ้ายังไม่รับเงินก็ต้องเดบิตด้วยลูกหนี้ใช่ไหมครับ แต่ในกรณีทฤษฎีในการฝากขายเนี่ยแทนที่เราจะบันทึกด้วยคำว่าลูกหนี้เป็นสินทรัพย์ของเราเนี่ยเราจะไม่บันทึกด้วยคำว่าลูกหนี้แต่เราจะใช้คำว่าฝากขายเลย ให้รู้เลยว่าเป็นการฝากขายนะลูกหนี้ตัวนี้มันเกิดจากการฝากขายโดยเราก็มีมุมมองคำว่าฝากขายนั้นเหมือนกับบัญชีลูกหนี้เช่นกันนะครับ เราก็ลงอย่างนี้นะครับ วันที่ 30 ก็จบเท่านี้นะครับ คราวนี้หนังสือนั้นบอกว่าเขาได้ทำการ ลงบันทึกบัญชีสินค้าแบบ periodic แล้วก็ถ้าเกิดมันมีการด้อยค่าของสินค้านั้นให้เข้าบัญชีค่าเผื่อ ให้ปรับเข้าบัญชีค่าเผื่อนะครับพอเจอจุดตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องมาวิเคราะห์กันต่อไปว่ากิจการนี้ ปรับมูลค่าสินค้าเนี่ยปรับโดยตรงหรือปรับทางอ้อมถ้าปรับโดยตรงเนี่ยจะไม่ผ่านบัญชีค่าเผื่อแต่ถ้าเกิดปรับทางอ้อมนั้นจะต้องผ่านบัญชีค่าเผื่อซึ่งข้อนี้บอกว่าปรับทางอ้อมแน่นอนเพราะว่าเขาเขียนว่าปรับผ่านบัญชีค่าเผื่อ เราก็ต้องมานึกถึงทฤษฎีเลยว่าปรับทางอ้อมทำอย่างไรนะครับ ผมก็จะ อธิบายต่อเลยนะครับ วิธีการปรับ เป็นแบบ periodic นะครับ เมื่อเป็นแบบ periodic เนี่ยมันก็จะต้องมีการ ลงบันทึกบัญชีปิดสินค้า ต้นแล้วก็บันทึกสินค้าปลายก่อนเลยนะครับ ในขั้นตอนแรกเพราะว่าเป็นแบบ periodic เราก็มาลงบัญชีกันนะครับ ปิดสินค้าต้น ปิดสินค้าต้นก็จะต้องเครดิตด้วยสินค้านั่นเองนะครับ มูลค่าของสินค้าต้นงวดเท่าไหร่ก็คือยอดยกมานะครับ สินค้าต้นงวดก็คือยอดยกมา 1,000 คูณ 400 นะครับ ก็ได้เท่ากับ 400,000 ดังนั้นก็เครดิตด้วยยอด 400,000 ส่วนเดบิตก็ 400,000 เช่นกัน และเราใช้คำว่า ต้นทุน ขาย อันนี้ก็ถ้ายังจำไม่ได้ก็ลองไปดูทฤษฎีนะครับ เขียนไว้ให้แล้ว เป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเราปิดสินค้าต้นแล้วเราก็มา บันทึก สินค้าปลายบ้าง มันจะต้องทำทั้งสินค้าต้นสินค้าปลายนะครับ บันทึกสินค้าปลายก็คือบันทึกอัปเดตสินค้านั่นเอง ก็คือการเดบิตด้วยสินค้า สินค้าปลายงวดเท่าไหร่ เราเคยคำนวณสินค้าปลายงวดมาแล้วนะครับ ก็คือ 4,633,000 นั่นเองนะครับ ตามที่เราเคยคำนวณมาว่างวดนี้มีสินค้าคงเหลือ เหลืออยู่ 4,633,000 แล้วก็เครดิตด้วยต้นทุนขายนะครับ ด้วยยอดที่เท่ากัน เราจะเห็นว่า สินค้าต้นสินค้าปลายเวลาลงบันทึกบัญชีก็แค่เพียงกลับรายการเท่านั้นเองนะครับ มีคำว่าต้นทุนขายกับสินค้าเท่านั้นนะครับเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดลงแบบ periodic จะลงแบบนี้ ต่อไปจุดที่เพิ่มเติมก็คือ ข้อนี้เขาปรับมูลค่าสินค้าเนี่ยปรับผ่านค่าเผื่อนะครับ เราจะต้องมาทำการปรับผ่านค่าเผื่อด้วย คราวนี้เรามาเปรียบเทียบกันก่อนว่าเราจะปรับผ่านค่าเผื่อนั้นจะปรับเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องเปรียบเทียบราคาทุนของสินค้าปลายงวดกับมูลค่าที่คาดว่าจะได้รับ ราคาทุนเท่าไหร่ครับ ราคาทุน ของสินค้าคงเหลือปลายงวดตามที่เราคำนวณได้นะครับ ก็คือ 4,633,000 เนี่ยครับ นี่คือราคาทุน ส่วนมูลค่าที่คาดว่าจะได้รับก็คือ 900,000 บาทนะครับ ตามโจทย์ เราก็เอามันมาเปรียบเทียบกันดู เราจะเห็นว่าราคาทุนสูงกว่ามูลค่าที่คาดว่าจะได้รับ เมื่อราคาทุนสูงกว่านั้นก็คือ จะต้องทำการปรับมูลค่าสินค้าคงเหลือนะครับ ให้เป็นมูลค่าที่คาดว่าจะได้รับนั่นเอง ผลต่างเท่ากับเท่าไหร่ เราก็เอามันมาลบกันนะครับ ลบกันจะได้เท่ากับ 3,733,000 ตัวนี้ครับที่เราจะต้องปรับ เนี่ยนะครับที่เราต้องปรับ คราวนี้เราก็มาปรับกันนะครับ วิธีการปรับค่าเผื่อการ ปรับลดสินค้าก็คือการเดบิตด้วย กำไร ขาดทุน จากการปรับลดนะครับ สินค้า 3733000เนี่ยนะครับ แล้วก็เครดิตด้วยค่าเผื่อ ปรับลด ด้วยตัวเลขเดียวกันนะครับ 3733000นี่ก็คือการลงบันทึกบัญชีนะครับ การปรับลด มูลค่าของสินค้านะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเฉลยของ บริษัทสนุกจริงนะครับ ตั้งแต่การคำนวณมูลค่าสินค้าคงเหลือปลายงวดในคำสั่งที่ 1 แล้วก็ให้บันทึกรายการในสมุดรายวันที่เกี่ยวข้องกับสินค้านะครับคำว่าบันทึกรายการในสมุดรายวันก็คือ มีการบันทึกรายการเพิ่มเติมนะครับ ตอนที่ไปซื้อสินค้าจากเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ได้รับข้อมูลมาว่าของที่ฝากขายนั้นขายได้ นอกจากนี้ตอนท้ายก็ต้องมีการปิดสินค้านะครับ เนื่องจากเป็นการบันทึกบัญชีสินค้าแบบบริดิต ปิดสินค้าต้นบันทึกสินค้าปลาย แล้วก็ทำการปรับค่าเผื่อการปรับลดสินค้านะครับ